สวัสดีแฟนรายการยิปซีส่องทะลุฟ้าเช่นเคยนะคะ ก็มัลลิกาค่ะ พิธีกรคนเดิมนั่นเองนะคะ แต่เราก็เปลี่ยนหมอยิปซีนะคะ เพราะว่าเราจะหาหมอยิปซีที่มีประสบการณ์นะคะ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็ชื่นชอบยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ติชมที่รายการเรานั่นเองนะคะ ก็คิดถึงแฟนรายการเช่นเคยค่ะ เปิดมาจากเมษายนเนี่ยสงกรานต์นะคะ ก็จะมีแต่สิ่งดีๆ เรามามอบให้กับแฟนรายการเช่นเคยนะคะค่ะยังไงก็ฝากปฏิทินของอาจารย์บุญสุภาด้วยนะคะ ปฏิทินรวยทะลุฟ้าของเรานะคะ ติดต่อมาได้ที่ 094-8080-999 ค่ะ หรือ @ID line 0634457878 ค่ะค่ะ มาต่อกันที่ราศีกันกันเลยนะคะ ชาวราศีกันเนี่ยประจำเดือนพฤษภาคมของเรานั่นเองนะคะ มาให้พี่หมอตะเนี่ย ดูดวงชะตาให้กับชาวราศีกันกันดีกว่าค่ะ
ได้เลยนะคะ ชาวราศีกันโอ้ ช่วงนี้กันน่าจะ in love
อืม ค่ะ
ชาวราศีกันนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้อยู่ในช่วงของการตกหลุมรัก คุณกำลังไปเจอใครสักคนหนึ่งที่ถูกอกถูกใจถูกชะตานะคะ
ค่ะ
หรือคุณอาจจะ คิดอยากจะร่วมหุ้นการลงทุนร่วมกับใคร
เกี่ยวกับความรักของการร่วมหุ้น
ช่วงนี้ ค่ะ ช่วงนี้อยู่ในข้องเกี่ยวกับสถานการณ์แบบนั้นนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกัน ตอนนี้ตัวเองมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะอยากอยู่เงียบๆคนเดียว
อืม
ดูย้อนแย้งนะ ดูขัดแย้งนะ คือมันมีความรักเข้ามาแหละ แต่ตอนนี้ตัวเองรู้สึกนิ่งขึ้น คือมีความคิดอยากจะใช้ความคิดก่อนตอนนี้ อยากจะทบทวนด้วยตัวเองว่าฉันจะทำยังไง
ค่ะ
ฉันจะไปยังไงต่อไปดี
อยากอยู่นิ่งๆเงียบๆคิด
<laughs> นะคะ
ค่ะ
แต่ถ้ากับเพื่อนแล้วอ่ะ โอ้โห ฉันพร้อมเต็มที่เลย
อื
ในเรื่องของความมีความสุขนะคะ
ม
ในเรื่องของการเงินช่วงนี้อาจจะหมดไปกับการเฉลิมฉลอง
อืมค่ะ
เฉลิมฉลองเยอะไปหรือเปล่าเลยต้องหันมาอยู่นิ่งๆ
<chuckles>
<laughs> นะ
ค่ะเดี๋ยวดูไพ่ต่อ
การติดต่อการเจรจาช่วงนี้นะคะอาจจะพูดจา
อืม
ให้ระวังคำพูดคำจาอาจจะดูรุนแรง
ค่ะ
นะคะไม่ค่อยอ่อนหวานสักเท่าไหร่
ก็คือพูดก่อนที่
อ่าฮะ
คิดก่อนพูด
นะคะการพูดคำจาเนี่ยมันจะทำไปบาดลึกหัวใจคนบางใครสักคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะซึ่งมันเชื่อมโยงกันเลยนะคะกับชาวราศีกันย์นะคะเพราะว่าเปิดมาเนี่ยคุณความรักมาแล้วอะ
ค่ะ อ่า
แต่เราก็ไม่รู้นะคะความรักของคุณเนี่ยต้องดูไพ่ต่อๆไปแต่เมื่อเกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังแล้วคุณอาจจะเจอความรักแล้วคุณอาจจะผิดหวังก็ได้คุณเลยอ่ยากอยู่นิ่งๆหรือคุณต้องใช้ความคิดที่พี่
อ่าฮะ ใช ใช้ความคิด
หมอตะได้พูดนะคะว่ามันดูขัดแย้งนะ
นะคะ อ่า
แต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าคุณเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองหรือคุณแล้วก็มีการที่หมดเกี่ยวกับเรื่องเงินเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองไปด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ นะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะคะในเรื่องของ ที่อยู่อาศัยที่ทำมาหากินนะคะคุณอ่ะค่อนข้างบ้านที่คุณอยู่หรือที่ทำงานที่คุณอยู่ค่อนข้างที่จะดีนะคะค่อนข้างที่จะดีมีคนช่วยเหลือหลายๆอย่างเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในเรื่องของการทำงานหรือที่อยู่อาศัยไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล
อืม
คุณอาจจะได้มีบ้านหรูๆสวยๆอยู่สักหลัง ที่ความคิดอย่างที่ใจคิดใจฝันก็ได้
เป็นโอกาสมาแล้ว
นะคะ อ่าฮะ
ค่ะ
การคิดจะเริ่มต้นหรือลงทุนทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งช่วงนี้อยากให้เริ่มแต่พ
พอดี
อดีค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ค่ะ
นะคะมันจะได้ทำให้เห็นกำไรแบบ พอสมควรแหละ
อืม
นะคะแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะดีกว่า
ค่ะ
ปัญหาอุปสรรคช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ก็ตามเจ้านายก็ตามนะคะ
อืม อืม หุ้นส่วนที่เป็นผู้หญิง
ใช่ค่ะอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้น
ค่ะ อา
นะคะ เกิดขึ้นจากอะไรจากความเอาแต่ใจจากความดื้อรั้น นะคะ
ของตัวเรา
ของตัวคู่เราของคนใกล้ชิดเรานะคะ
อ๋อ ไม่ใช่ตัวเรานะคะแต่มาจากความดื้อรั้นหรือการพูดตรงหรือเขาพูดไม่เข้าหูเราอะจากคนคู่หุ้นส่วนของเรา
อ่าฮะ อ่า จากแฟนของเราก็ตามตอนนี้รู้สึกเหมือนนิสัยเขาเปลี่ยนไป
นั่นเอง อ๋ออันนี้คือไพ่อุปสรรคเป็นอุปสรรคอาจ่จะตอนนี้นะคะคุณก็อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างดีกว่า
ใช ใช่
คนพูดไม่เข้าหู
ค่ะ
อาจจะความดื้อของคนรอบข้างไม่ฟังเราเลยอะไรอย่างงี้อันนี้คือเป็นอุปสรรคสำหรับคุณแล้วค่ะ
อ่าฮะ อาจจะต้องให้ผู้ใหญ่เข้ามาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ในเรื่องของไพ่เนี่ยค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันนะ
อืม
เพราะอะไรเพราะจริงๆคุณพูดจากันไม่รู้เรื่อง
อ
คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องบางที
๋อ ค่ะ อ๋อ
ช่วงเนี้ยอยู่ห่างๆกันก็จะดี
เลยเป็นไพ่ติดต่อกันว่าอ๋อคุณสื่อสารกันไม่ได้คุณจูนกันไม่ได้
อ่า คุณ ใช่มันก็เลยทำให้คุณอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่นิ่งๆเนี่ยไพ่มันค่อนข้างจะเชื่อมโยงกันนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการเดินทางเกิดขึ้นเร็วๆนี้ได้นะคะคุณอาจจะมีการเดินทางเกิดขึ้น
ค่ะ เงียบๆค่ะ ค่ะ อืม
ในเรื่องของสภาวะการงานคุณอาจจะต้องทำด้วยตัวเองลุยด้วยตัวเองสู้ด้วยตัวเอง
คือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะจะต้องเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
ค่ะ ไม่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนะ
อ๋อแต่เปลี่ยนแปลงของในเรื่องของอะไรก็ได้แต่คุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงแหละ
ใช่ ใช่มีการเดินทางเกิดขึ้นเร็วๆนี้อาจจะ
อ๋อแต่การเปลี่ยนแปลงจะมาจากการเดินทางด้วย
ใช่มีการเดินทางไกลเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะคะเดินทางต่างจังหวัดได้เดินทางระยะไกลๆใช
อืม หรือคุณอาจจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานก็ได้ในช่ว่งโควิดคุณอาจจะต้องย้ายที่อยู่แหละ
ใช่
ค่ะ
นะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ
อืม
ในเรื่องของโชคลาภการเงินคุณจะได้คนนี้ควรเสี่ยงโชค
อา
คุณได้เงินแน่ๆจับเงินก้อน แน่ๆ
The World อะเต็มไปด้วยแบบ
นะคะ อ่าฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ค่อนข้างออกมาค่อนข้างดีแต่มันติดปัญหาว่า ด้วยความที่การคุยอ่ะ
อืม
สื่อสารอ่ะไม่ค่อยเข้าใจกันอ่ะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกฉันอยาก หยุดอยากอยู่นิ่งๆอยากใช้ความคิดอยากตึกตองไต่ตองอะไรหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ โอ้ชาวราศีกันย์นะคะพอเรามาเปิดอย่างนี้แล้วอ่ะเราพอจะเข้าใจเลยค่ะเป็นเรื่องราวเลยซึ่งละเอียดมากก็คือว่าเป็นดูเป็นแนวทางนะคะเพราะว่าการที่ให้เปิดไพ่มาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันต้องเกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เป็นแนวทางของคุณ
อือฮึใช่เป็นแนวทาง
แล้วซึ่งละเอียดมากเลยนะคะที่พี่หมอตะได้ดูไว้นะคะเพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องเจอใครสักคนแหละในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเจอหุ้นส่วนหรือว่าเจอคนรักใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำไมคุณถึงอยากอยู่นิ่งคุณอยากใช้ความคิดเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะจากปากเสียงหรือการคุยไม่ได้คุณจูนกันไม่ได้อะคุณอาจจะคุยกันแล้วแบบ
อ่า อืม อือฮึ
ฉันอยากทำด้วยแหละฉันชอบแต่คุยกันไม่รู้เรื่องเจรจาไม่ได้เกิดจากตัวเราด้วยนะคะอีกฝั่งหนึ่งที่ดื้อ่รั้นหรือคุยกับเราไม่เข้าใจนั่นเองนะคะเลยทำให้คุณเนี่ยวิตกกังวลแล้วคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะเปลี่ยนแปลงในที่นี้จะต้องเกี่ยวกับการเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังคิด
ใช อ่าฮะ
เรื่องโอ๊ยมันใช่มันตรงอย่างนี้เราก็ลุยเลยนะคะแต่โดยรวมเนี่ยคุณก็ประสบความสำเร็จเรื่องเงินแต่เล็กๆน้อยๆ
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ได้แบบหวือหวาหรือจับเงินก้อนนั่นเองนะคะและสุดท้ายเนี่ยก็แสดงความยินดีให้กับชาวราศีกันด้วยนะคะเพราะว่าคุณเนี่ย โชคลาภคุณมา
อืม
ไม่ว่าไม่เกี่ยวกับลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะคุณอาจจะรอคอยอะไรสักอย่าง
ใช่
คุณได้ค่ะ The World คุณเจออย่างนี้อยู่แล้วนะคะพบก็ขอให้ชาวราศีกันเนี่ย
ได้
เจอแต่สิ่งที่ดีๆนั่นเองนะคะและเดี๋ยวเราไปที่ราศีต่อไปกันเลยค่ะ
ค่ะ